สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงฟังก์ชันถ่ายภาพมาโครในกล้องของเครื่องโทรศัพท์สมาร์ทโฟน Xiaomi Redmi Note 9 เอามีไว้ทำอะไรอันนี้มีไว้ทำอะไร อันนี้แล้วใช้ยังไงนะ อันนี้ต้องบอกกันว่าการถ่ายภาพมาโครก็คือการถ่ายสิ่งของที่มันเล็กๆ อย่างที่เคยพูดก็คือ โทรศัพท์ที่มีกล้อง 4 ตัวเนี่ย มันจะเอาไว้ถ่ายของที่มันมีสิ่งเล็กๆได้ เช่นดอกหญ้าอะไร อยากเห็นขนของดอกหญ้า อยากเห็นหนวดมดหนวดแมงวันอะไรก็ว่าไป อันเนี้ยมันถ้าถ่ายของเล็กๆมันจะเห็นนะ อันนี้เราลองเก็บภาพมาให้ดู เราลองถ่ายของอย่างหนึ่งให้คุณดู คุณลองจินตนาการดูว่าถ้าคุณ ซิมมือถือคุณนะซิมการ์ดอะที่ใส่โทรศัพท์คุณนี่นะ ที่มันเป็นรุ่นใหม่อะไซส์เล็กๆอะไซส์เล็กๆนั่นนะคุณเห็นตัวเลขที่อยู่หลังซิมไหม <laughs> ถามหน่อย ถ้าเห็นแสดงว่าสายตาดีมากแต่ถ้ามีอายุแล้วคุณจะรู้สึกว่าโอ้โห ตัวเลขอะไรอะมองไม่เห็นเลยเราลองไปดูเราเก็บภาพมาให้ดูนะ แล้วเราเข้าไปในกล้อง แล้วเราก็ไปเลือกอันนี้เป็นรูปถ่ายที่ถ่ายด้วยกล้องปกติ มาตรฐานธรรมดา เวลาเราถ่ายพวก ซิมเราเอากล้อง มือถือเราเข้าไปใกล้ๆสิ่งของปั๊บเนี่ย จะสังเกตเห็นว่าเวลาถ่ายเนี่ยขยายขึ้นมาให้ดูนี่มันไม่เห็นอะไรเลย ไม่เห็นอะไรเลย แต่พอเราใช้ฟังก์ชันที่เรียกว่ามาโครถ่ายปั๊บนี่คุณก็จะเห็นว่านี่มันเนี่ยชัดไหม ชัดไหมถามจริง ชัดไหมตัวเลขเนี่ยโอ้โห ยังก็ถ่ายของขนาดปกติขนาดปกติกันเลยทีเดียว อันนี้เป็นฟังก์ชันที่เรียกว่ามาโครของกล้อง มือถือดูไว้หน่อยก็ดี เพราะบางทีเรามองไม่เห็นอะไรบางอย่างอ่ะ <laughs> เราคิดว่าใช้กล้องปกติถ่ายมันก็ไม่เห็นนะมันเบลอว่าตัวหนังสือมันเล็กเช่น ตัวเลขบนถาดซิมยังไม่รู้ว่าช่องซิมไหนช่องซิม1ซิม2ใช้ฟังก์ชันมาโครถ่ายมันก็จะทำให้เห็นไงอันนี้จะลองทดสอบให้ดูกับอีกอันหนึ่งเราลองทดสอบจินตนาการไว้ลองทดสอบอันนี้นี่เปิดขึ้นมา เปิดกล้องขึ้นมาเนี่ยเราก็นี่ อันนี้ปกติเนี่ยนะเราใช้กล้องปกติถ่ายเนี่ยเหรียญสลึงเหรียญ50ตังค์เนี่ยนะกดถ่ายไม่เดี๋ยวจะหาว่าไม่กดให้ซูมนี่นี่เห็นไหมแตะให้โฟกัสไม่มีประโยชน์เลยกด จะสังเกตว่าภาพที่เราได้เนี่ยเข้าไปดูภาพที่เราได้ปั๊บเนี่ยจะสังเกตว่ามันไม่ได้ไม่มีอะไรเลย ตัวหนังสือหนังแสไม่ได้เห็นได้เหินอะไรกับเขาหรอกกดย้อนกลับออกมา แล้วเราไปเลือกเอาฟังก์ชันนี่ตรงขีด3ขีดข้างบนตรงนี้แล้วเราก็ไปเลือกฟังก์ชันที่เรียกว่า macro เขาเรียกตัวเองว่าอย่างนั้นแล้วกดลงไปบนฟังก์ชัน macro นี่จากนั้นเราก็จ่อเข้าไปเหมือนเดิมเอาใกล้กว่าเดิมด้วยซ้ำไปนี่ใกล้กว่าเดิมเลยกดแชะลงไปเหรียญ50ตังค์เนี่ยไม่เท่าไหร่นะเพราะเป็นเหรียญใหม่แต่เหรียญสลึงนะเหรียญเก่า พี่ แทบจะมองไม่เห็นตัวหนังสือนะนี่พอถ่ายขึ้นมาพี่นี่เหรียญสลึง เห็น25สตางค์อย่างชัดเจนและตัวหนังสือ คมชัดทีเดียวอันนี้ใช้ได้อันนี้เป็นตัวอย่างให้ดูว่าเวลาเราเก็บภาพ ถ่ายภาพเนี่ย มันจะชัดเจนเวลาเราถ่ายของที่มันอยู่ใกล้ๆตัวเราใกล้ๆหมายถึงว่าเราต้องเอากล้องมือถือไปถ่ายจอใกล้ๆถึงจะเห็นอะไรอย่างเงี้ยอ่ะลองตัวอย่างอีกสักตัวอย่างหนึ่งก็ได้อ่ะเราลองถ่ายกากมะพร้าวให้ดู ลองถ่ายกากมะพร้าว อ้าว เอาจ่อไปใกล้ๆเลยผมว่าใกล้แล้วมันไม่ค่อย work อ่ะมันไม่ค่อยเห็นของ อ่ะย้ายอ่ะ แล้วลองถ่ายอ่ะนี่โดยปกติเนี่ยนะอันนี้มันเป็นฟังก์ชัน macro ใช่ไหมถ้าเราถอดฟังก์ชัน macro ออกจะเกิดอะไรขึ้น เราก็จะสังเกตเห็นว่าของที่อยู่ตรงหน้าเราเนี่ยมันจะไม่มีความชัดเจนเลยเพราะโฟกัสมันไปตกอยู่ด้านหลังหมดนู่นไปอยู่ตรงนู้นนู่นมันไม่ได้อยู่ด้านหน้าคือของด้านหน้าเนี่ยมันจะไม่มีความคมชัดเลยแต่ถ้าเราตั้งเป็นฟังก์ชัน macro ขึ้นมาปั๊บเนี่ยเอาขึ้นสิพี่โอเค คุณก็จะสังเกตเห็นว่าของเนี่ย มันมีความคมชัดขึ้นหมายถึงว่าของที่อยู่ใกล้อันนี้เป็นฟังก์ชันเอาไว้ถ่ายของที่อยู่ใกล้ๆคุณนะกดแชะลงไปเลยนี่ แล้วเราก็เลือก ไปดูรูปถ่ายอ่ะเมื่อเราเข้ามาดูรูปถ่ายเนี่ยขยายดูเนี่ย แทบจะเห็นขนกากมะพร้าวเลยว่ามีกี่ขน มีกี่เส้นอะไรอย่างเนี้ยนะแต่ถ้าใกล้ขนาดมากๆขนาดนี้ก็ต้องทำใจหน่อยนะพี่โฟกัสมันได้ประมาณนึงเหมือนกันนะอันนี้ ก็เป็นฟังก์ชันหนึ่งที่มีในกล้องนะอันนี้ก็เอาไว้ใช้งานใช้การกันควรจะรู้ว่ามีจะดีมากเลยเพราะเอาไว้ใช้เวลาเราอยากจะถ่ายดอกหญ้าเล็กๆจะได้ถ่ายติด ถ่ายติดแล้วจะได้เห็นขนดอกหญ้าไงไม่ใช่ถ่ายมาเบลอเบลอไม่เห็นอะไรเลย อะไรประมาณนั้นแหละอันนี้คือฟังก์ชัน macro ในกล้องของเครื่องโทรศัพท์สมาร์ทโฟน Xiaomi Redmi Note 9 แล้วค่อยเจอกันในคลิป ต่อไป ขอบคุณครับ